กระยาดเนาะ เห็นบ่มันล่ำงัวอยู่จังหวัดใดอะ กระยานฟ้าฝน เอาแน่เอานอนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยุงก็มีบัด สวัสดีครับทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับพ่อมื้อนี้พาพี่น้องมากินหอยนางรมครับพี่น้องหอยนางรม หอยนางรมแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องมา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  มึง ขาดใจเลย4กระปุกนะครับพี่น้อง4กระปุกครับพี่น้อง มากระปุกละ30 บาทพี่น้องคันเพิ่นไปขายในตลาดนัดจังซี่ มันสิมีน้ำจิ้มอิหยังให้ กระปุกละ60เด้อพี่น้องอันนี้ผมซื้อมามีแต่ลูกเป่งๆเลยพอดีกินละพี่น้องสมราคามันล่ะตัวผมว่ามาแซ่บกันพี่น้องมา น้ำจิ้มก็มาจากร้านเพิ่นนี่แหละ เข้ากันดีครับ มื้อลืมเที่ยวนี้บ่ลืมผักกระเสกพี่น้องยอดผักกระเสกงามๆเลยบัดนี้ ยอดกฐินนะพี่น้องเนาะ งามเลยอุ้ยรวยเลยพี่ พริกเผาเข้มไปหอมเจียว ไล่แตกไล่แตก มาเด้อพี่น้องมามามา ฝนตกลิ้นนะนี่พี่น้องฝนยังตกมาเช้าได้ผมออกมาว่านี่มันตกแห้งแบบแห้งเลยแบบ มาบ่ได้ว่าไง ก็เลยบ่มาซะท่าอยู่น่ะ ท่าอยู่น่ะพี่น้องเบิ่งในโรงงานเลย มาพี่น้องป้องปลาย เฮ็ดจังได๋วะ คนใส่กันโลดบ่ <laughs> พี่น้อง จังซี่เลยเนาะจังบ่ได้ตักหลายเทื่อเนาะ น่ะ ที่โลด อันนี้ผมก็สิ กินยากแต่ละท่า คือว่าล่ะมันกินใส่กล้องมันก็กินยากนะโอ้ย4ตอนเลย4โตเลย พี่น้องโอ้ งาม สดๆใหม่ๆเลยหอมเจียว พี่น้องป้องไปมาเด้อมาเด้อ เอิ้นดูแต่บ่กินนะเที่ยว หวาน ละลายในปาก อันนี้เข้ากันเข้า มันนี่มีบักนาวมาพร้อมลองมองเห็นเพิ่นบีบบักนาวใช่ สุดยอดพี่น้องแซ่บสวยมากๆครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะ กินจังซี่ล่ะ โอ้ยทั้งนี้แล้วมันจังถนัด โอ้ย รั่วรั่วเลย ว้าวมีมะนาวใส่พร้อมพี่น้อง ไป ตัดเลี่ยนได้เลย เข้าท่าพี่น้อง เข้ากันดีเข้ากันดี พักกันนี้ก็จะมากินยังดอก รู้หรอ พักบ่หลายโอ้ กินไปพร้อมจัดไปพร้อมนะ พี่น้อง งามงาม นี่มันที่เด็ดอยู่กับอันนี้ล่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็ หอมเจียวนี่โอ้โห บักนาวทางใส่เข้าไป เข้ากันมากๆ หวาน ฝนมันแบบไปปล่อยไหมพี่น้อง มันปล่อย อยู่ในใต้ห่มมาอยู่ มันฟ้าห้องฟ้าลงฟ้าเหลี่ยมผมก็บ่กล้ามากเลย กระยาดเนาะ เห็นบ่มันล่ำงัวอยู่จังหวัดใดอะ กระยานฟ้าฝน เอาแน่เอานอนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยุงก็มีบัด หลายเติบเด้อ ผมว่าโอเคอ่ะ แต่หน่วยเป่งๆอยู่เด้อหน่วยเป่งๆเลย หน่วยจังสิ โอ้แซ่บพี่น้อง ผู้ใดล่ะพากินแนวเนี่ยมันคือเข้ากันดี นี่ โอ้รั่วเลยน้ำจิ้มมันเข้มข้นมาก เอาลวดพี่น้อง ตามสไตล์ไผสไตล์มัน <laughs> สะดวกไผสะดวกมัน กินแบบนี้ก็ได้ ยอดผักเกษตรก็ต้องเป็นยอดยาวๆจังซี่พ่อจังหวาน ผมสิเอิ้นแต่กระเทียมเจียวอยู่บ่เซา <laughs> หลง สะใจเลย โอ้ผู้ใดมาบีบแต่นะมื้อนี้เนาะ สามชาบ่ เอาพี่น้องใกล้ๆ มันต้องยำมากไหม เพราะเขียวไปถึงมันเดี๋ยวมันก็ละลายไปเลย <laughs> ทาเลย เอาแบบมาใส่กระเทียมเจียวดิเอ้ย <laughs> กระเทียมอยู่เนาะ หาง โอ้ หมกเน่าช่วยได้เยอะ ก็เลยลื่นข้อดี มันก็บีบแต่อะไรเขาบ่ <laughs> ปื้ดลงไป มันมีไผ่จักคนพี่น้องอยู่สวน ฝนมันตกลิ้น นี่ผมเป็นบ้ามากคนเดียว <laughs> ใส่อันนี้ร้ายก็อยากขั้นข้อวะ หอมเจียวนะนี่อย่างวะ ขาวๆ งามงาม แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้อิ่มหมดเลยพี่น้อง มันเป็นหน่อยๆได้4กระปุก ผมเน่า 3 4 5 5 6หน่วย จัดไปหมดแล้ว อย่าจืด เน่าหน่อยนึง ไปพี่น้อง ยอดเยี่ยม หอมเจียว มัน <laughs> เป็นกระเทียมดอง อ้าวพี่น้อง รสแอลครับ พอดีกินพอดีอิ่มผมกระปุก อ้าวพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ สั่งแหนมมันน่ะล่ะ ไปหม่ำเนื้อตำนี่ล่ะก้อนตำนี่ล่ะ ตากแดดมันบนท่านแห้ง ให้แดดๆจนถึงมันสู้พี่น้องกินกัดใส่กับบักพริกลูกโดดข้าวเหนียวห่อนๆจัดไปครับพี่น้องมา ขอบคุณทุกท่านทุกท่านทุกการติดตามครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม